ทางนั้นมันก็บ่เลิก วางเจ้าได้ปรากฏ
เดี๋ยวบักกัดของบัวปล่อยเดี๋ยวบักข่ามันออก ข่าเดี๋ยว
บาดแต่เฮาสิไป เออเฮ็ดหยอกมันบ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ เจอกับลุงน้อยตามฮอยอีสานคือเก่าครับมื้อนี้ เจอกับทีมมื้อนี้ไปเต็มทีมเลยเด้อพี่น้องมาเต็มชุดเลยมื้อนี้ เซียนกี้ พญความลุงเฒ่า <laughs> มาเต็มชุดเลยครับมื้อนี้
เอาวันนี้ครับ
นี่แล้วมื้อล่มคึกคัก
โลกวีพี่น้องเอ้ยอยากได้ปลาเสี้ยนความกินอยู่มื้อ
<laughs>
ใช่กูลูกเว็บไพ่บัก
หนาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงก็มา
รีเวอร์ วีเฮ้ยมันเห็นฮอดพ่อ
เออ
ผมเบิ่งแต่พ่อไปตึกแหครับ ลูกยายพังน่ะว่าซั่น
<laughs> เออ
ไหน
เออเขาก็ลงมาแสดงมันเบิ่งตลอดเชาวลินน่ะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนน่ะนะมันเป็นผู้ติดตาม
เออเออ อืม ผมละเบิ่งพ่อ ทั้งเว้าทั้งไห้หมอก็ได้ขึ้นฮอดพ่อ
คิดฮอดติ ฮะเอาวังใดมื้อนี่เที่ยงกี้นี่บ่ มื้อน่ะมันตีดีเลยเด้หม้องนี้
นี่แหล้วบัวบัวบัว
ปลา
ทางบนน่ะก็บัวบัวคือกัน
หรือสิเอาหอนหม้องเจ้าบ้านบ่หม้องลุงเฒ่าบ้าน
เพราะว่าแล้วมันใกล้ตัวอันหั่งไงมันน่ะ
ทางบนน่ะก็บัวบัว
ตัวนั้นบ่
เพราะว่าปลามันบ่หนาเอาคือน้ำเป็นคนมาติด ปลา
แม่นวังนี่มันบ่ค่อยแก่น ข้อยเอามื้อนั้นวังนั่นแก่นเด้ลูก ปลาแก่นวังขนาดบ่ได้ไล่เด้มื้อนั้น เนาะ
ปีนั้นเต้นข้ามหัวมันยังติดพี่
โอ้ยรุ่นไปได้
บ่ได้เลย
เออบ่ได้เลย
นี่ไง ว่าจะความกะ
ปลาปีกายหลายเราเอาบ่ได้ซื่อ
โดดข้ามหัวปึ้งปังปึ้งปัง
วันนี้บ่เป็นตามีบ่เป็น
กำลังคุยกันตกลงกันพี่น้อง
คือกันนั่นแหละผักบุ้งมันคือที่แตกใบผักบุ้งหลายแต่ว่าบ่เหลือแต่เครือ
มันจังซี่มันปลาบ่ค่อยแก่มันมาแก่นอยู่ว่าง
นี่มันแกนว่างนี่ปลาแกนว่างนี่ เพราะว่าก็เคยเอาเบิดเลยแถวนี่กับว่างพุ่นแกน
เออเอา
แล้วก็ว่างฟากของถูนปลาแกน วันนี้ความก็เตรียมสุดเรียบร้อยพี่น้องตกลงกันแล้วครับ เอาแง่นอยู่
นี่
บ่ว่านี่
ไหน
ใส่กับโยคะนี่เออ
นี่น้องกันนี่
ทั้งนั้นก็เอาพุ่นเลย กำลังเตรียมตัวครับพุ่นเซียนจี้กับลุงเฒ่า มื้อนี้ม่วนเป็นตาหน่าย ลมแห้งอยู่แต่ว่าก็มันแดดนะ ก็คือสิพอทนได้ กำลังสิทำการลงทาง พุ่นพ่อใหญ่เฒ่ากับพ่อใหญ่ขอม
หนีเด้อลักตีน
กำลัง ผูกด่างครับพี่น้อง
ถูลงต่ำๆมันจะได้ไม่ขาด
มันมีฝั่งเดียวดอกมือนี่บ่คือมือนั้นมือนั้นมีสองฝั่ง นี่ความอัดยาอยู่พี่น้องเอ้ย
อัดยาแล้วอัดยาอยู่แล้ว
เอาคืนแล้วละ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆฝุ่นลุงเฒ่าอยู่ฝุ่นเสี้ยนกี้อยู่ฝุ่น พญาความอยู่นี่ ลุงน้อยสิอยู่นี่ ไปพี่น้องลุย ลองแห่ไหม แห่โปะ5-6 ศอก มา
เอา
จอบอนตามสไตล์ โอ้ยลูกหัวหน่อยว่าใส่
ใส่หัวใหญ่ๆขึ้นกันเหรอวะ โอ้ยกินเมียก็เข้า
ไปก่อนเด้อ
ไปด้วย
ไปก่อน เอาโอ้ยบ่หอดบอดครับ มันต้านลม นั่น บกอยู่เสีย เฮ้ยปลาสลิดใหญ่
ก่อนนะปานห้าว
เอาในหน้านั่นบอกงามตัวละ งามเลย
อ้าวขึ้นมาโหลดขอปลาสลิด
สลิดกับแม่ใหญ่อีดอก
อ้าวมันกินก้อน แล้วมันไปที่ยังเย็น ก้อนดีกว่าโล
ลงกันนะนี่ เก่งพี่น้อง เก่งกับปลาสลิดกับปลาดุกหน่อย ผมพอ ดุก ปลาดุกปลาดุก
บอดยังครับพวกถึงก็ได้
ปลาดุกสี่ ห้าเวียงหรอ ไป แหตุกซี นั่นล่ะปลาสลิด ว้าบ่อนหลายๆอยู่บนมันบ่ซ้ำกัน สลิดครับ
อะไรเนี่ยปลาสลิดนี่
เออ สลิด ตัวหนึ่งปลาเข็งตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง นี่ สลิดสอง
ขึ้นไปขึ้นเจ้าบนภู แหอยู่หัน หลังแห
ขึ้นไปหลังแหบ่ลูก
เกี่ยวแล้ว
เนี่ยเป็นตันมา
จากไม่แห้งแห้ง ก็บดหนึ่งบ่ แดดเดียวแดดอยู่จ้า
พูดบ่ นี่ยังไปทาง แหเจ้าอยู่ดิ
เดี๋ยวมันจับ
แล้วบ่
เพราะว่าปลามันไป
ไม่อยู่เด้อ
บ่ตัวเก่าละ
บ่
ไปดีไปดีมานั่นไปเด้
ดูเอ้า
ไปจังได๋ล่ะแหอยู่นี่
เห็น
เอาไปเสียติ
มันต้องงามมากพี่
ต้องยับไปให้เจ้าเอา
ยังมาเสียงมาติด
เด้อล่ะ
มันออกเขาได้ข้าอยู่เห็นมันดึงบอกขึ้นเลย ข้าหักมัน
เออ <laughs> โดปลาดุก เอ้ยนี่ลูก ปลาดุกใจพี่น้อง เอ้ยนี่ละตัวบอด
ปลามันไข่อยู่ดิ
อ้าวปลาดุกนี่ละวะ ดุกใหญ่ โอ้งบยากขนาดเทื่อที่พอ
โอ้ยยาก เป็นไง ที่บอดไม่ไหว
เป็นไปได้จังได บ่ทัน ทันด้วยนั่น หยุดหยุดหยุดเออทันอยู่เว้ย เออเต้นปานบ่ทันจังสิว่าจังได
จะสิว่าจังไดล่ะเว้ย
รวมคักบัดนี้เนาะ
ไอ้คักป่าน ไปเบิ่งปลาดุกตัวนี้จ้ะ
นี่ <laughs> ประสูติพี่น้อง
น่ะตัวโดดนี่
ประสูติ นี่แหละประสูติ
ก็สูตรเลย
มันเต้นแล้ว
มันต้องเข้าสูตรแล้วเดี๋ยว
บ่แม่นปลาตะเพียนเนาะประสูติ
ก็ต้องบอก
ความหมดอยู่พี่น้อง
ลงขึ้นมีซีรีบัดขึ้นมันก็ขึ้นแห้ง
เอ้า เตะเตะดิ ปลาเตะ
โอ้ยปลาดุกมันน้อยโพด
ฮะ
ว่าจะไปเห็นหอดโตมันอยู่ มาข้าวหอดเฮ็ดโผ
ตอนนี้ยังไม่ตายเลยตอนนี้ยัง
มา ต้มปลาต้มปลา ต้มปลาสลิด
เกี่ยวอยู่ เกี่ยว มันคือเหี้ยที่ใหญ่ นี่มันเป็น
ดูอีเอ็น โอ้กินเบิดบ่เนาะ หลายเนาะ
เบิ่งสักก่อน เต็มหม้อบ่เต็มหม้อบ่ใส่เบิด
เขาขึ้นมาก็หลายบ่แห้งแล้ว
ตัวนี้นั่นแหละ นั่นละบ่คอ
คอบ่มีเด้
ออกของเขา
โอ้ยอย่าเอามาใส่เบิดลูกมันกินบ่เบิด
โอ้ยอย่าตีนอย่าตีน เอาไปสองตัวนี้เนาะ
เอา
โคตรเล่
ลาย เต็มหม้อพ่อว่าพี่น้องเอ้ยตบปลา ปลาสลิดล้วนๆเลย
หมานครับ
ปลาแนวอื่นบ่มีเจือปน
เนื้อจังบ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงครึ่ง ที่เขาแล้วก็สิบ่ายสองครึ่งล่ะ
กินข้าวแล้วก็สิบ่ายสองกว่า
มันมาสิท่านคันบ่ายสอง เขาให้ไปบ่ายสอง
โอ้ยมันมีผู้กำกับเขาอยู่ห่างอยู่
อ่ะแซ่บครับ
มีปลาบ่อนปลาแบ่นที่ไข่ทั้งมันแนวนึงมันตมบ่ดีเลยมันบ่มีตมเลย
โอ้ยแซ่บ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  แซ่บแซ่บ
โอ้ยก็สิกู้ซอยกันตัวเท่า
กินข้าวกินน้ำกินน้ำสำราญ
ยังก็ได้
จังว่ากันกัน
แนวมันบ่ได้น้ำกันก็ใหญ่มันได้ทุกคน
ใส่หม้อใหญ่เลยพี่น้อง
แม่นบ่ทุกคน
เอ้ยใส่ถ้วยใหญ่ถ้วยเดียวเลย เบิดเองแสง สุดยอดเลยนี่
ตบปลา
กินก็กิน
อ่อน
ไปก็ไป
เย็น ต้มปลาสลิดล้วนๆมื้อนี้ เฮ้ยความใส่ก่อนเลยหิวข้าว เนี่ยข้าว
มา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 
ตอนที่อยู่ใส่บาตร เดี๋ยว
ตั้งทิ้งไฟหอม
นั่งผิงไฟพวก พี่น้องเสี้ยนหำต้มปลาสลิด
ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลย
ยังเสียผล
มามามาว่าซั่นเสี้ยนความว่า
มา
ใส่ซิมเบิ่ง
ใส่ถุงกระเป๋าเนาะ
ใส่บักขาม จาดหนึ่ง
ใส่
เขาเสีย
ตอนก็ได้ไม่ได้ถุง
ชิมเถอะกัน
เป็นเจ้า
บ่สิเดี๋ยวสอนเขากัน
เป็นไง
มันสิสดสวยเด้
จาดป่ะ
แซ่บ
มาพี่น้องกินข้าว เขาก็ห่อใส่อันนี้มาเพื่อพญาขอมแต่พญาขอมมีเขาอย่างเงี้ย
อืม
แก้วข่อยครับ
เจียวหนึ่ง
ข้าวเหนียว
มีเขา มีคนเอามาอยู่ โตอยู่บ่ล่ะ กินก่อนกินก่อนเนาะ
เดี๋ยว
มันโต
ปิดโทรศัพท์ตัว
ก่อนตกกันหน่อย
เดี๋ยวขอโทรก็ได้
ตกกันหน่อยเต้นดัง ต้องแรงต้องแรง
ยังดีลูก กินเนี่ยตอนปาก
ปลาไข่บ่อยู่นี่ นี่มันหยัง
ใคร
ใบเขา แสดงว่าหิวเขาบ่มาเปิดห้องเขา
มันบ่ค่อยอยากเลย
กินข้าวบ่เบิดพอสี่สอบ น้อมสิเฮ็ดหน้าอีก ดี ไปบ่ เราไปเดินสองคนอยู่ว่า เห็นกับเสียได้ เห็นเมียตายว่าบอกอยู่ ตื่น แล้วอยู่บนบ่อนดีที่พระสลิด
แซ่บของเราเจ้าหรอก <laughs> กินเบิดเด้อเขาเด้อ พูดอะพี่น้องหมอใหญ่ๆ
ไปจนตัวไหนมันทำแขนเล็กน้อยห้องละ
เดี๋ยวจะ ตอนบักขามครับ
มันมีอยู่ในปลาคนหน่อยซ้ำปกติซ้ำ
ปลาสองสามตัว เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ขอมกิน เรากำลังแซ่บอยู่
สรุปแล้วจังไดบัด
ก็แล้วแต่ว่าซั่น
ข้าไม่หัวอยู่
เอ้ยฟ้านี่แห
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งโตมัน
เดี๋ยวเบิ่งตัวว่าไล่ทำไทยวายปลาโดมันก็เลยหันออกจากท้องจากของยามมันกัด
เออ กัดซ้ำปื้อเลย
เฮ็ดจังได๋จะงึกแค่เดียว
เออ
ปองเฮาไว้แห
เออบ่ได้เด้อ
แหอินดิ
ไอ้จังหวะมันกั้นใจมันถีบเลย
โอ้ย จังได๋ยังจวกลงจวกลงแหก็ทื่นทื่นทื่นเรียบร้อยเอาขึ้นไปตั้ง6 กิโลโหดแม่ง ตัวแท้
แพ้
หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
มันหยาบแพ้
พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยมันบอดพุ่นอ่ะเป็นหนานเป็นหนานอยู่พอ สลิด
ก็ต้องไกล
ต้องไก่
ก้อนหินนี่ถึงมือนุ่งหิน
หินนี่แหละเขาโยนขึ้นมาหั่น มีแต่หินได้อยู่หั่น พุ่นพุ่นพุ่น
ผมตัวไหนเนี่ย
ตัวใหญ่อยู่นั่น
ก่อนเถิด คิดก่อนนะ
มาโลดมาแม่งมักเลยดี เก็บรถขึ้นก่อน เป็น เอาเก็บจอด
เอา เออ
โอ้ย
หยัง
นั่นมุดละเห็นบ่
เอ้าอยากกูโคตรแม่มึง
<laughs>
เห็นบ่มุดแล้วนะ
พอดีเลย อุ้ยมันบ่ยังของกุบโลด พุ่น หน้าเจ้าพุ่น
ไผ่จบยอดเด้อ
ไปยังลุง
บ่ค่อยไง
บ่ไป
ปลากระจน
ก็คือพระเข้าสู่
ปลากระสูตรติคือปลากระสูตร แสดงว่าปลากระสูตรมันคือปลากระสูตร ไหน เดี๋ยวก็หู้ดอก มันตายแล้วบ่
บ่
แน่พอยังความมันไม่นั่น บัวโลด
อย่าเอาอย่าเอา
อย่าตึกติ
นี่คือ โอ้ไปหันอะไรแฮกก็ได้
<laughs> นั่นโมแมนบ่น่ะ มันใหญ่บักใหญ่ไหม นั่นได้แล้วตัวหนึ่งนั่น
ได้แล้วตัวนึงแล้วนี่ เดือดร้อนไปอีกแล้วหนึ่งตัว
เอออุ้ยนี่ ปลายังดอกละวะ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย
ไปอีกำหรือไป
โอ้ตัวมันบ่อนอยู่นี่ล่ะลุง
เออ
ที่ว่ามันยันไว้ไว้นั่น ปลาอีหยังน่ะ
มันอยู่จังได้
เออปลาแบบเจ้าได้นั่นมีสองตัวมันตัวนั้นอีหยังอีกตัวหนึ่ง
เป็นปลานี่ที่
ปลาซีพี่
เออตัวบักใหญ่หนึ่ง
เอาเข้า
เออเอาขึ้นแน่มันบ่อนดูพ่อโหลไหม
ปลาจี
มันใส่บ่ทันมัน
ใช่
เอาบ้านี่บู้เห็นหอดหัว เอา ไปบ่ไปหรอกเอ้ยเอา
นี่ตาย ตายตาย
เฮ็ดจังซั่นเด้ โอ้ย จะอยู่จังได
เกือบบ่รอดบ่พี่ของ เกือบบ่รอด เป็นแนวใดลุง ท่อนใด
พุ่นเนี่ยคอนเลือกๆ ห่วยปล่อยมันทิ่มมันนะ
เอาอย่างไรติ
เอายากหลาย
พ่อมาเลย
เดี๋ยวได้แฮไว้เพียนกี่กันเราสิปล่อย
เป็นจังได โอ้ย อ้าวแม่มันดอกกูจักเสียวออก
เอายามันหลุด
เอาบ่ค่อยใหญ่นี่เลยตกข้ามบ่ค่อยใหญ่มี
มันมาจังไดไปจังได
โอ้ยปลานวลจันทร์
นวลจันทร์บ่แนวน่ะ
นั่นไปหำ
บ่แม่น
ว่าตัวกูสิหมานตัว
น่ะได้ลาบแล้วลุงเจ้า บักใหญ่หนึ่งเกือบโลก
โอ้โหว่าเสียวออกไสนี่เลยเดี๋ยวนี้ ตาโง่ๆจังสิก็ได้ ข้าวเอาแต่ที่แรกก็ไข่
อันใดมันโง่แล้วเด้
บ่ปลาขี้เดือดบ่ปลาสลิด
ถ้ามันได้ว่ามันโง่แล้วเด้กันบ่ได้จังว่ามันฉลาด
ก็มันหลุดมือมันใจละโง่
อู้นั่นย่างไปใส่แน่กรุบโลดนั่น
ไอ้หรอ
นั่น
อยู่ไส
ไปหัวนี่ผมมีหมองสีวาน
นั่นละเห็นว่าบอกมันก็บ่ใส่อย่าบอกกัน
มันบ่มีหมองสีวานที่เราย่างไปกระได
ย่างไปก็เรียบร้อยโลดแม่นบ่
เออ
บอกก็บ่ใส่ฉันบ่เห็น
เออ
บ่คือกันแล้ว
มีเสื้อหลวดบ่ติ
กันแล้วก็กิมาซ่อนไทย ไปเลยใส่หัวว่างว่าเขาบ่เสือดิ
เขาต้องง่วงอีก
มันไปโป้คู่น่ะ
ไปรถเอารถแกไปบุญไปอยู่ตลิ่งชัน ไปเลยหมอไปเลยเฮาหูจักทางว่าซั่น บ่บอกเขาเด้อว่าไปเลย
เออ
ตรงไปตรงไปมันฮอดโค้งก็ตรงไปก็ลงน้ำปัก
บ่เลี้ยวเลย
พอฮอดรถ
จัวโพด
เตไปในน้ำ
ใส่บ่อนอยู่บ่ลุงนี่หรือใส่ไปโลด
ใส่บ่อน
โอ้ยเสร็จอีหลีเอ้าไปยังความสุนแล้ว ฮะ พูดพี่น้อง ไปหยังประโจนน่า เสร็จไปยังขอบเลย ตอนนี้แล้วมันบอดลงหันจบ มันปลาดุก ปลาโจรนี่ละ หลอม หัว ว่าท่านยังได้ปลาไปทางพุ่นครับ
แหก็ไปทาง
แหก็ถือข้างมันอยู่
สามคือตัวนี่ นั่นเจ้าเบิ้งหันมันสิมีอยู่นั่นอยู่ว่าห่วยเดี๋ยวยันกัน
ขึ้นเลยนะครับพี่น้อง ขึ้นแล้ว พูดพญาเทาก็ พญาความกำลังกู้ด่างอยู่พุ่น แต่ว่าฟังนี่กู้แล้วล่ะ ไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ปลาลุงหน่อย พอได้กินอยู่ดอก ว่าขี้ไล่ก็บ่ขี้ไล่ไม่ได้ดอก ปลาดุก4ตัว ปลาข้อน้อย2ตัว แล้วก็ปลาข้าวสูตรตัวหนึ่งแล้วก็ปลาอันสลิดหน่อย5-6ตัว พอได้อยากได้กินอยู่ครับบ่ขี้ไล่ไม่ได้ดอก ไม่ได้เสียดกี่ เอาปลาเมียนมา
บ่มีป่ามื้อบ่มีป่ามื้อ
เนาะบ่คือเลย
บ่คือเลยมื้อ
บ่เป็นท่าเอาขึ้นยากสิตายแล้วก็
บ่ท่า หกซื่อๆหกบ่มีป่า
หกบ่มีปลานี่แต่ปลากระเดอะเสดิดกระเดอะสลิด ปลาคอตัวใหญ่ๆก็บ่มี
มีปลาคอเฒ่าตัวเดียวบ่อนอ้วกฟังน้ำหุ่น
<laughs> บ่มีผู้ใดได้จักคน
ดูเป็นไง
ปลาโจรตัวหนึ่ง
<laughs> อยู่ตัวหนึ่ง
ปลาขาวปลาดุกหน่อยตัวหนึ่ง
นี่ไง
<laughs>
ปลาดุกหน่อยสองตัวนะ
สองตัว
นั่น
นั่น
ปักตีนนี่ฮะนั่นมันพันตีนนี่
โอ้ยตัวหน่อยข้างเหลี่ยไปปีอยู่อ้าวพอได้กินแรงแล้ว
พอได้แล้ว
ได้กบอีกตัวหนึ่ง
กบก็ได้อีกอ่ะดูเป็นไง
<laughs> กบ นี่ปลาลุงเฒ่าพี่น้อง ลุงเฒ่าเราได้ปลาอันเอียงมูนี่ ตัวบักใหญ่นั่นตัวหนึ่ง
มันมีอยู่บ่ไปหยัง
ลืมพาเข้ามา
<laughs> เอียงมูนี่
มาให้เปลี่ยนขาที่
เนี่ย
นุ่งตัวนี้ที่
แม่มันลูกมัน
หน่อย
ปลาอันกระลิดอีก3 2 3ตัว
แม่พาเข้ามาเปลี่ยนเปียก
เราก็ว่าได้อัน เอียนตัวหนึ่ง
ลืมพาเข้ามาเมื่อเช้านี่ก็ลืมน้ำก็ลืมน่ะลืมน้ำทิ้งน่ะ
เราก็ได้ เอียนตัวหนึ่งเดี๋ยวปลาอันพอได้กินอยู่
ได้แมงดาขิวตัวหนึง
ก็ ขี้ไล่อยู่เนาะมื้อนี่ว่างนี่ไหม
ได้อยู่
บ่มีป่า นี่ละมือบ่มือหมานมือบองสิล่ะหาอยากให้กินพี่น้องเอ้ย
บ่มีแนวสิเว้า
ก็พอได้กินแรงครับบ่หมานจ้าก็พอได้กินแรงทุกคนอยู่
ไม่มีฝา
แล้วแรงแต่มันคำ
FC ทั้งอันอยู่ทางไหนก็ลุง เฮ้ยเท่าฤทธิ์อยู่ไส
เจ้าเรียนอยู่สมุทรปราการ
FC อยู่ทั้งสมุทรปราการพี่น้อง อันลูกชายพ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งประจำมันเห็นพ่อมันอยู่ในคลิปเพิ่นก็คิดฮอดพ่อมันไห้โทรมาไห้ว่าซั่น
โทรมาคิดก่อน
ว่าเห็นพ่อคิดฮอดพ่อว่าซั่นตึกแห ก็ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ก็ มือได้มือบองสิล่ะหาอยากหากินก็ได้
ที่ได้
ก็อย่าลืมกดติดตามนำเด้อครับผู้ใดเข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ที่ไม่ได้ก็ไม่ได้ ที่ได้ก็ไม่ได้เลย
ลุงหน่อยตามฮอยอีสานลุงหน่อยก็ดี
ที่ได้ก็ไม่ได้เลย
พาไปหาอยากหากินตามวิถีของคนอีสานจังซี่ล่ะครับไปเรื่อยๆมือได้มากก็พอได้บ่ได้ซื้อพอได้อยากได้กินบ่ได้เอาไปขายดอกบ่ได้หาไปขายดอก หาได้พอได้กิน ก็ คลิปหน้าจังพอกันไหมครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี